สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์กันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ที่ผมได้หาข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ คร่าวๆมาทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เราก็ไปที่แป้นพิมพ์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้านี้แล้วให้เพื่อนๆนะครับ กดนะครับ สมัครตามนี้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวแรกกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันสาม สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อาจจะต้องเสีย point ใน True ไอ ดี ด้วยนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็น Wi-Fi ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดไม่ทันนะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองกัน ตัวที่สองนะครับ ให้เรากดดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันหนึ่งดอกจันห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็แนะนำให้แคปหน้าจอไว้ได้เลย เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ คือตัวที่สาม ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน แปด สอง หก เจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ที่ผมนำมา แนะนำให้กับเพื่อนๆในช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปเลือกกันได้เลยนะครับ อาจจะมีตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครๆนะครับ อ่าสำหรับใครนะครับที่ ไม่ทันก็แนะนำให้ดู คลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ดูให้ละเอียดก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็ คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผม